สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันกับคลิปที่แล้วนะครับผม ซึ่งนานมากกว่าจะได้มีเวลามานั่งทำอะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะ วันนี้จะมาสอนฟังก์ชันเกี่ยวกับ Camera Raw ตัวหนึ่ง ซึ่ง คิดว่าน่าจะได้ใช้กันบ่อยๆนะครับ ถ้าเกิดได้ลองเริ่มใช้ดูแล้วเนี่ย ฟังก์ชันนี้คือฟังก์ชันที่เรียกว่า Brush นะครับผม ฟังก์ชัน Brush เนี่ยทำหน้าที่อะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ไปดูจากการใช้งานจริงเลยแล้วกัน วันนี้ผมถ่ายรูปมารูปหนึ่งนะครับผม ดูผมเปิดไฟล์ขึ้นมาจาก Camera Raw ลากไฟล์ไว้ใน Photoshop เลยนะครับ ผมถ่ายมาเป็นรูปรูปนี้นะครับผม ซึ่งรูปนี้ ก็ ยังไงดีล่ะ หลังจากการดูไฟล์แล้วเนี่ย ก็ต้องบอกได้เลยว่า รูปนี้ผมถ่ายด้วยเลนส์ CCTV นะครับ ซึ่งเป็นเลนส์แบบราคาถูก เป็นเลนส์ที่มี f กว้างนะครับ มันจะให้เอฟเฟกต์ของ bokeh ที่ค่อนข้างจะอลังการนะครับ อย่างตัวนี้ผมใช้กับ Fuji XA1 ก็คือเลนส์ CCTV 35 f 1.7 ตัวนี้ผมลองทดลองถ่ายดูที่ f 1.7 นะครับ เอฟเฟกต์ของรูปก็ประมาณนี้นะครับผม CCTV เนี่ยจะมีข้อเสียคือถ้าคุณภาพไม่ค่อยดีเนี่ย ขอบตรงนี้นะครับ มันจะฟุ้งๆเบลอๆมันจะชัดเฉพาะตรงกลางภาพ คราวนี้เวลาเราถ่ายมาแล้วเนี่ย เราก็มานั่งดูภาพผมอย่างผมดูไฟล์ RAW ตอนนี้ผมจะรู้สึกว่า ตรงกลางๆเนี่ยนะครับ มันอาจจะโฟกัสไม่เข้า เพราะมันเป็นมือหมุนนะครับผม แล้วก็ขอบๆตรงนี้จะเหมือนว่ามี flare เล็กน้อยนะครับ ทำให้ภาพมันดูแบบจืดๆไปหน่อย contrast มันไม่จัดนะครับ แล้วก็ส่วนของตรงนี้นะครับผม อาจจะเป็นเรื่องของความคลาดเคลื่อนของเลนส์อะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งเมื่อเราถ่ายมาแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่าภาพเนี่ยผมชอบ สิ่งที่ผมชอบและอยากจะคงไว้คือ bokeh เนี่ยนะครับมันโอเคอยู่แล้ว อลังการของมันอยู่แล้ว มันสวยอยู่แล้ว คราวนี้ผมอยากจะปรับ ตรง Heineken เนี่ยนะครับผม อยากจะปรับให้มันสว่างขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็เพิ่มความคมชัดให้มันนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดปกติเราทำเนี่ย เราก็จะต้องทำแบบทั้งภาพ ความคมชัดก็จะอยู่ทั้งภาพ bokeh ก็จะคมขึ้นนะครับ มันจะดูแบบหลอกๆหน่อย คราวนี้ มีเมนูหนึ่งครับ ชื่อว่า brush นะครับผม คือเมนูไอคอนนี้ adjustment brush นะครับ เมื่อเรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ย เราสามารถที่จะ สร้างพื้นที่นะครับ เหมือนกับว่าเราระบายลงไปว่า พื้นที่ตรงไหนที่เราต้องการจะให้มัน มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับ อย่างสมมติตรงนี้ผม ดูตรงนี้นะครับ ผมอยากให้ตัวเนี้ยเฉพาะวงกลม Heineken เนี่ย มันดูโดดเด่นกว่านี้นะครับ ผมก็จัดการ ลาก brush นะครับ คือกดคลิกเมาส์นะครับ A ตอนนี้ผมใช้ปากกาอยู่ฮะ ก็เหมือนกับคลิกเมาส์ซ้ายนะครับผม คลิกเพื่อที่ให้ ตัวขอบเขตนะครับ ว่าขอบเขตของแปรงที่เราจะลงไปเนี่ยมันอยู่ขนาดไหน ขอบเขตเส้นประนี่คือบริเวณรอบนอกนะครับ ส่วนที่จะโดนเอฟเฟกต์ก็คือบริเวณเส้นวงกลมทึบนี้นะครับผม ผมเลือกประมาณนี้ แล้วผมจิ้มลงไปเลยครับ1ที จึ๊ก เห็นไหมครับ ตอนนี้ป้ายไฮเนเก้นของเราเนี่ยคำว่าไฮเนเก้นจะสว่างขึ้นมา จากปกติ ก่อนที่เราจะจิ้มลงไป เมื่อเราจิ้มลงไปแล้วเนี่ยโอเคมันสว่างขึ้นมาแล้ว ผมก็คิดว่า เรายังไม่พอใจกับตัวนี้นะครับ คราวนี้เมื่อเราคลิกไป1ครั้งนะครับผม เมนูนะครับ ตอนแรกตรงนี้จะเป็น new นะครับดูอีกทีหนึ่งผมลบก่อน วิธีการลบ brush นะครับ ก็คือจิ้มไปที่ brush ที่เราคลิกไว้แล้วกด delete บนคีย์บอร์ด brush ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้จะหายไปแล้ว ถ้าเกิดเราเปิด adjustment brush มาครั้งแรกนะครับโดยคลิกไอคอนนี้ สถานะของมันนะครับจะอยู่ที่ new ก็คือการสร้าง brush ขึ้นมาใหม่นะครับ ตอนนี้ผมก็ลองสร้าง brush ขึ้นมาใหม่ให้ดูก่อนนะครับ จิ้มไปนะครับ ตรงบริเวณที่เราต้องการจะให้มัน มีความเปลี่ยนแปลง เรากดไป1ที นี่เห็นไหมครับ ตอนนี้มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วมันสว่างขึ้นนะครับ เพื่อมันสว่างขึ้นแล้ว จากสถานะของ new นะครับ จะกลายเป็น add แทน ตอนนี้เราสามารถที่จะ add หมายความว่าระบายสีนะครับ ตอนนี้ผมย่อแปรงให้เล็กลงนิดนึง แล้วผมก็สมมติผมต้องการตรงนี้ให้มันสว่างขึ้นเหมือนตรงนี้นะครับ ผมก็ระบาย มันลงไป เห็นไหมครับ ส่วนนี้สว่างขึ้นแล้ว ผมระบายส่วนนี้นิดหนึ่ง เห็นไหมครับว่ามันสว่างขึ้น ส่วนที่เราระบายเนี่ยมันขอบเขตอยู่ตรงไหนนะครับ เราลองเอาเมาส์จิ้มไปที่ตัวนี้ เห็นไหมครับ ขอบเขตของมันก็จะอยู่ใน สีขาวฟ้าๆตรงนี้นะครับ ที่เราสามารถปรับแต่งมันได้ เมื่อผมจิ้มลงไปแล้วเนี่ย ผมโอเคกับภาพไหม ผมก็รู้สึกว่ามันก็โอเคนะ แต่คราวนี้เราสามารถที่จะมาปรับ ตรง brush พวกนี้ได้นะครับ โดยที่เมนูด้านข้างนะครับผม ปรับเหมือนกับการใช้ นี่คือพื้นฐานเลยนะครับ เหมือนกับการใช้พื้นฐานของครั้งที่แล้วนะครับ ที่บอกไป ก็จะมีปรับอุณหภูมิสี เปลี่ยนสีได้นะครับ อ๋อ exposure นี่ก็คือปรับความสว่าง ตอนนี้สว่างพอดีไหม สมมติผมลดลงนิดนึง เห็นไหมครับ เฉพาะตรงบริเวณ brush นะครับ ที่เราระบายลงไปเนี่ยจะเกิดความเปลี่ยนแปลง เห็นไหมฮะ นี่ภาพจะเข้มขึ้น ผมอยากให้มันสว่างสักประมาณนี้ก็พอ ให้มันสว่างขึ้นมาจาก background นิดหนึ่ง นี่นะครับ contrast นะครับ เหมือนกันเลย brush อยู่ตรงไหนนะครับ มันจะปรับเฉพาะตรงนั้น นี่นะครับ contrast ที่มันปรับมาที่ถือว่าโอเคละ ไฮไลท์นะครับ ไฮไลท์คือส่วนสว่าง ส่วนสว่างของตัวเนี้ยเราสามารถที่จะปรับเพิ่มหรือลดได้ เราลองมาปรับลดไฮไลท์ลงดูนะครับ ปรับลงไป เห็นไหมครับ เกิดอะไรขึ้น ส่วนที่เป็นไฮไลท์นะครับ จะหายไป รายละเอียดของภาพจะถูกดึงกลับมานะครับสมมุติไฮไลท์เราอยู่ที่เดิม เห็นไหมครับว่าตรงขอบตรงบริเวณนี้นะครับ จะเป็นสี ไฮไลท์นะครับ เป็นสีไฮไลท์คือสีสว่างสว่าง ตอนนี้มันจะ ตัวสีเขียวของ Heineken นะครับ จะถูกแบบเหมือนแบบว่าสว่างขึ้น ถ้าเกิดเราปรับไฮไลท์ลง เห็นไหมครับว่ารายละเอียด ของส่วนสว่างจะหายไป แต่เมื่อเราปรับให้ความละเอียดส่วนสว่างหายไปเนี่ย เราจะขุดรายละเอียดของตัวโลโก้ขึ้นมาได้อีกนะครับ นี่คือการปรับไฮไลท์ ปรับ Shadow ก็คือ ส่วนมืดนะครับผม ส่วนมืดก็คือพวกนี้ ยิ่งเราปรับมาทางซ้ายนะครับผม ส่วนมืดจะมืดขึ้น ปรับมาทางขวาส่วนมืดจะสว่างขึ้น นะครับ อันนี้ผมขอเข้มนิดหนึ่ง Clarity ก็คือ การขุดรายละเอียดนะครับผมของเส้นของขอบของอะไรพวกนี้ขึ้นมา Clarity เนี่ย ถ้าเราไม่ปรับ Clarity เลยนะครับ รูปเราจะแบบเป็นลักษณะ ที่แบนๆนะครับ เห็นไหมฮะว่ารายละเอียดของตัวภาพเนี่ยจะไม่ได้ถูกขุดขึ้นมา จะเป็นภาพแบบนวลนวลนวลๆนะครับ ถ้าเกิดเราปรับ Clarity ขึ้น เราต้องการให้ตัวคำว่า Heineken เด่น ที่สุดเราปรับ Clarity ขึ้นมา ให้คำว่า Heineken มันเด้งออกมาเลยครับ เห็นไหมฮะ มันจะเข้มขึ้นมา มันจะมีรายละเอียด ที่ดีขึ้นที่ขุดขึ้นมาขึ้นนะครับ Saturation ตัวนี้เราต้องการไหม หมายความว่าเราทำให้ตัว Heineken ตรงนี้นะครับ เฉพาะ brush ที่เราลงไปนะครับ เฉพาะส่วนนี้มันสีสดขึ้นไหม ถ้าเราปรับบอกอ่ะลองสดดูซิเป็นไง ชอบไหม ปรับสีสดขึ้นนะครับ เห็น สดมากเลยอันนี้ ก็ไม่ค่อยก็โอเคนะครับ แล้วแต่ความชอบ อันนี้ผมว่าอ่ะลองดูเอาประมาณนี้แล้วกัน sharpness นะครับ sharpness นี่คือความคมของภาพ ก็เหมือนกันครับ เราปรับเราใช้ brush ไว้ตรงไหนความคมของภาพตรงนั้นก็จะคมขึ้นมา นี่สมมุติเราลด sharpness ไปนะครับ แล้วเราลองซูมขึ้นมาดู เราลองซูมตรงนี้ขึ้นมาดู เห็นไหมครับ ถ้าเกิดเราปรับไปที่ brush ใหม่นะครับ ปรับ sharpness ให้มันเยอะๆเลย ภาพมันจะคมขึ้นมานิดหนึ่ง ติดอ่ะโอเค เรา ซูมเอากลับไป นะครับ คราวนี้กลับไปที่ brush อีกครั้งหนึ่ง Reduction Noise คือการลด noise ในบริเวณ brush ที่เราเลือกไป ซึ่ง ก็อาจจะไม่จำเป็นนะครับ ก็ไม่ต้องทำ อันนี้ผมไม่ทำ พอเสร็จแล้วทุกอย่างเนี่ย มันก็จะขึ้น อยู่กับการปรับค่าปรับแต่ง brush ของเราตรงนี้นะครับ คราวนี้เมื่อเราปรับแต่ง brush จนพอใจแล้วเนี่ยอ่ะไม่ใช่สิ ยังไม่พอใจ ผมรู้สึกว่าตรงนี้เห็นไหมครับ มันเป็นจุดอ่อนของ CCTV lens ก็คือมันจะเกิด flare นะครับทำให้ flare ตรงนี้เป็นฝ้าๆ จะไม่เข้มเหมือนส่วนบริเวณนี้เห็นไหมครับ มันจะดูหลอกๆตาม จะดูเหมือนกับว่าภาพมันยังแบบไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ คราวนี้ brush ก็มีหน้าที่ส่วนหนึ่งที่สามารถที่จะทำให้ตรงเนี้ย มัน กลับมานะครับ เป็นในรูปแบบปกติของเลนส์ เราก็ทดลองดูครับ โดยการไปที่ brush ครับผม เมื่อเรากดใหม่นะครับ brush จะขึ้นมาเป็นสถานะของ new นะครับ คือ เป็นการใส่ brush ลงไปใหม่ ปรับหัวแปรงนะครับ ให้ขนาดพอดีพอดี ผมปรับหัวแปรงสักขนาดนี้ แล้วผมทำการกดลงไปครับ จิ้มหนึ่งที เห็นไหมครับ แล้วก็จิ้มตรงส่วนที่ผมต้องการให้มันเปลี่ยนแปลง จิ้ม จิ้ม เห็นไหมครับผม brush ที่ผมขอบเขตคือช่วงนี้ เห็นไหมครับ จะเห็นว่า จาก ที่มันเป็นฝ้าเมื่อกี้นะครับผม เดี๋ยวลอง Ctrl Z ไปซิCtrl Z ได้แค่1ครั้งนะครับ จากบริเวณที่มันเป็นฝ้านะครับ เป็นเหมือนแสง flare ของเลนส์นะครับ เมื่อเราทำการใส่ brush เข้าไป ตัวของมันเนี่ยจะกลมกลืนไปกับส่วนของตัวรอบๆของเพื่อนๆมันนะครับ หมายความว่า มันจะทำให้แสง flare เนี่ยหายไปได้ระดับหนึ่ง อันนี้ต้องบอกครับว่าระดับหนึ่ง ถ้าเกิดเราถ่ายมาแล้วแสงมันไม่แบบ ไม่ over มากๆไปเนี่ย มันสามารถดึงกลับมาได้ในระดับหนึ่งนะครับ อันนี้ก็สามารถดึงกลับมาได้ ที่เหลือก็คือขึ้นอยู่กับเราแล้วครับว่าเราต้องการเราพอใจไหม ภาพมัน smooth ไหม เส้นสีไล่โทนมาต่อเนื่องไหมนะครับ ถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่ต่อเนื่องนะครับ เราก็ลองมาปรับพวกนี้ดู อย่างตัวนี้ถ้าเกิดว่าปรับ exposure เยอะไปเนี่ย เห็นไหมครับ มันก็จะเด่นขึ้นมาอย่างนี้เลย ในนี้ก็จะดูหลอก เราก็ปรับให้มันพยายามเกลี่ยให้สีมันเท่ากันนะครับ โอเคดีไหม ลองดู ผมคิดว่าประมาณนี้น่าจะ work แล้วนะครับ คราวนี้ ส่วนตรงนี้เห็นไหมครับว่า ตรงนี้มันไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ มันเป็นเบลอๆหลุดๆใช่ไหมครับ เราลองใช้ brush ดูไหมว่ามันจะเป็นยังไง ลองจิ้มลงไปเลย ปึ๊บ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ภาพเข้มขึ้น ยิ่งจิ้มยิ่งเข้มนะครับ หรือจะลากก็ได้ ผมรู้สึกว่าพวกนี้สีจะต้อง ตามๆกันนะครับ คือตรงนี้มันค่อนข้างจะดูแบบ เหมือนแบบ contrast ไม่ค่อยจัดนะครับ ใส่เข้าไป จิ้มมันเข้าไป นี่ให้มันดู contrast จัดๆหน่อย เห็นไหมครับ ว่ารายละเอียดเนี่ยถูกดึงขึ้นมา คราวนี้ bokeh เนี่ยผมชอบมากเลย ผมจะดูว่าผมสามารถที่จะดึง bokeh ส่วนไหนให้มันขึ้นมาได้อีกนะครับ อย่างสมมุติส่วนนี้ลองดูซิได้ไหม ลองกดจิ้มไปหนึ่งที เห็นไหมครับว่ามัน มีส่วนที่มัน bokeh ที่มันถูกกดขึ้นมาหน่อยนึง เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้คือเราจิ้มปุ๊บ เห็นไหมครับ เราลองมาเล่นดู ลองปรับ exposure ลง ปื๊ด เห็นไหมครับว่าตรงนี้เป็นส่วนที่สว่างไปแล้ว ไม่สามารถดึงอะไรขึ้นมาได้แล้วนะครับ แต่ส่วนนี้นะครับ มันคือขอบเขตเดียวกัน เห็นไหมครับ เมื่อเราปรับตรงนี้ ตรงนี้จะถูกปรับไปด้วย ซึ่งมันไม่ถูกต้องเลย เพราะฉะนั้น ผมปรับกลับไปให้เป็นค่าเดิมก่อน เท่าไหร่วะจำไม่ได้ น่าจะประมาณนี้แล้วกันครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ปึ๊บนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการกำหนดขอบเขตของ brush ใหม่นะครับ ซึ่งไม่เกี่ยวกับตัวที่เราทำไปแล้วเนี่ย ให้เรากดไปที่ new นะครับ กดไปที่ new เสร็จปุ๊บแล้วเราสามารถกำหนดขอบเขตใหม่ได้ว่า โอเค ตรงนี้เราพอใจกับมันแล้ว เรารู้สึกว่าเราไม่ต้องทำอะไรกับมันแล้ว เราอยากจะมาปรับด้านนี้แทน อยากให้ bokeh มันรู้สึกเข้มๆ คมๆ ขึ้น นี่แหละครับ เราก็กดเข้าไป แล้วเราก็ระบายไปเลยครับ ระบายไปในส่วนที่เราต้องการจะปรับเลย ปึ๊บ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  เห็นไหมครับ bokeh ที่มันถูกซ่อนอยู่เนี่ยมันยังถูกขุดขึ้นมาได้อีกนะ เซ็นเซอร์ของกล้องนี้ก็สำคัญนะครับ นี่มันสามารถขุดขึ้นมาได้อย่างนี้เลย เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับผม พอใจไหมล่ะเรา ถ้าพอใจเราก็โอเคกับมัน ถ้าเกิดไม่พอใจเราก็ลองเลื่อนปรับเลื่อนดู ปรับดูว่าถ้าเกิดเพิ่มสว่างขึ้นไปจะเป็นยังไง ลดส่วนสว่างลงจะเป็นยังไงนะครับ bokeh มันจะวิ่งขึ้นมาแค่ไหน เนี่ยนะครับ เราก็ปรับดู ถ้าเราพอใจในค่า setting ของตัวนี้แล้วนะครับ เราสามารถที่จะ ลาก brush ไปได้ทั่วเลยในส่วนที่เราต้องการจะปรับ นะครับผม อ่ะ อันนี้คือการใช้ brush เบื้องต้น brush เนี่ยจะไม่สามารถใช้กับพวกไฮไลท์ที่มันหลุดไปได้แล้ว อย่างตรงเนี้ยมันหลุดไปแล้ว มันไม่สามารถที่จะดึงกลับมาได้มากกว่านี้แล้ว มันก็จะต้องยอมมันไปนะครับ ทางที่ดีพยายามถ่ายรูปก็ ปกติเขาจะบอกให้ถ่าย under นะ แต่ผมว่าถ่ายให้ค่าแสงมันพอดีพอดีในดูจากสเกลในจอก่อนละกันสำหรับมือใหม่นะครับ แล้วเดี๋ยว ต่อไปเราเก่งขึ้นเราวัดแสงเก่งเราก็จะแม่นขึ้นนะครับ อ่ะคราวนี้กลับมาต่อ ภาพเนี่ย ผมพอใจแล้ว แต่ผมจะมีอีกอันนึง จะให้ดู คือการปรับ saturation ของสี โดยการเลือกเจาะจงไปทีละสีนะครับ เมนูนี้จะอยู่ใน นี้ อยู่ในตัวนี้นะครับ อยู่ในไอคอนนี้ จะมี Hue Saturation และก็ Luminance นะครับผม เดี๋ยวคราวหน้าจะมาเจาะลึกอีกทีนึง คราวนี้จะลอง saturation ให้ดูก่อน ปกติ saturation เนี่ย ถ้าเกิดเราไปปรับในอันแรกนะครับ ปรับเนี่ยมันจะเป็นการปรับทั้งหมด หมายความว่าเราดึงขึ้นอะไรเนี่ยยังไงเนี่ย ภาพก็จะเปลี่ยนแปลงไปหมด เห็นไหมครับ ภาพทั้งภาพจะถูกปรับ saturation มาเหมือนกันหมดเลย มาทั้งภาพเลย ซึ่งบางทีเนี่ย เราอยากจะทำเฉพาะจุดนะ ไม่อยากจะทำหมด เราก็มาใช้เมนูนี้นะครับ กดปุ๊บ กด saturation นะครับผม ในภาพนี้ จริงๆมันก็แล้วแต่รสนิยมครับ อันนี้คือการบอกว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับผม ไม่ต้องไปวิจารณ์นะครับ ภาพสวยไม่สวย มาดูกัน red นะครับ ปรับ red นี่คือปรับอะไร red นี่คือปรับส่วนที่เป็นสีแดงของภาพนะครับ อย่างตัวนี้ ถ้า red เนี่ยเราปรับไปทางขวาบวกขึ้นไป เห็นไหมครับว่าส่วนที่เป็นสีแดงของภาพเนี่ยจะถูกดึงขึ้นมาให้สดขึ้น นี่นะครับตรงกลาง นี่นะครับ red เห็นไหมฮะแต่เกิดเราปรับ red ลดต่ำไปเลยล่ะ มันก็จะกลายเป็นการดูดสีออกเห็นไหมครับ เพิ่มสี สมมุติแดงขอบไฮเนเก้นเนี่ยผมอยากได้แดงกว่านี้หน่อยนึงลองปรับ red ไปที่ 35 ผมได้สีแดงสดขึ้นมาแล้วผมโอเคแล้วผมพอใจแค่นี้ก่อน ต่อไปดู orange นะครับส้มส้มคือส่วนไหนของภาพนี้ครับ อาจจะเป็นตรงนี้โลโก้นะครับคำว่า trademark นะครับ ตรงนี้คือส่วนสีส้ม ต้องการปรับสีส้มให้มันสดสดนะครับ เราบวกเข้าไปเลย บวกสุดดูก่อนเลยว่าเราพอใจไหม บวกสุดแล้วก็สดดี หรือจะลบไปเลยก็ได้ ลบไปก็โอเค เราลองบวกไปสักแค่นี้ สีส้มขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ นี่คือ0นี่คือ1สีส้มส้มวึบขึ้นมานะครับผม ต่อไป yellow yellow คือสีอะไร yellow คือสีเหลือง เหลืองในนี้มีไหมตรงไหน เหลืองในนี้ถ้าเกิดสังเกตได้คือตรงนี้นะครับ bokeh ตรงนี้เป็นสีเหลืองๆนะครับ สีสนิมนี่เหลืองหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกัน เราลองปรับเหลืองไปสุดดูก่อนเลย สังเกตในรูปว่าตรงไหนเปลี่ยนแปลงครับ นี่นะครับ bokeh เปลี่ยนแปลงทันทีเลย เห็นไหมฮะ bokeh เปลี่ยน เฮ้ยผมชอบ bokeh เหลืองสดๆ ผมจัด bokeh เหลืองสดเลย ปึ้ง โอ้โห bokeh เหลืองปี๊ดนะครับ ขึ้นมาเลยทันที green คือสีเขียว ในภาพนี้สีเขียวอยู่ตรงไหน สีเขียวนะครับ สีเขียวคือสีเขียวไฮเนเก้น ใบไม้เขียวไหมใบไม้ก็ปกติมันเขียวนะ เดี๋ยวเราลองมาปรับดู ปรับสุดไปก่อนเลยครับ ดูว่าอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง เห็นไหมครับว่าไฮเนเก้นเปลี่ยนแปลง ดอกไม้ เห็นไหมครับว่าใบไม้เขียวขึ้น เขียวขึ้นมากเลย ลองปรับกลับมาก่อน จืดไปละ คราวนี้ มันก็อยากจะเขียวนะ แต่เขียวมันไม่ต้องเขียวแป๊ะหรอก เขียวสักนิดนึงดูซิว่าเป็นไง ก็เป็นอย่างนี้นะครับ aqua aqua นี่สีอะไรวะ สีออกฟ้านะครับ มีไหมตรงนี้ลองปรับ aqua ขึ้นไปดูเลยดูความเปลี่ยนแปลงของภาพ ถ้ามันไม่ค่อยมีก็ช่างมันครับ ไม่ต้องไปปรับ blue คือน้ำเงิน ลองเลื่อนดูเลย ก็ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะครับ purple มีไหม ไม่มี magenta สีม่วง ปรับขึ้นปรับลงก็ไม่ค่อยมีผลต่อภาพ เพราะฉะนั้นเกิดไม่มีผลต่อภาพมากก็ไม่จำเป็นต้องไปปรับมันนะครับ ก็ลองดูอ่ะโอเคแล้วผมปรับไปปรับมาก็มันมือไปหน่อย ภาพก็อาจจะออกมาแบบอีกแนวหนึ่งนะครับ คราวนี้เมื่อ เราคิดว่าเราปรับเสร็จหมดแล้ว เรากลับมาดูที่ หน้าแรกปุ๊บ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 อ่ะอันนี้คือภาพที่เราได้ทำการแก้ไขแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่า flare นะครับ มันจะลดลงไปนะครับ ตรงนี้เราปรับให้มันเกลี่ยแล้วอ่ะคราวนี้ไปดูภาพเปรียบเทียบ Open Image เลยครับ Open Image ภาพจะถูกส่งไปที่ Photoshop นะครับผมฟื้รอมัน process สักครู่หนึ่ง นี่คือภาพที่เราทำการปรับแต่งแล้วนะครับผม คราวนี้ไปดูภาพต้นฉบับว่าภาพต้นฉบับหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมเปิดหาภาพต้นฉบับก่อน ภาพต้นฉบับ น่าจะอยู่ อันนี้ ต้นฉบับที่ process มาจากกล้องนะครับผม คือภาพนี้ ลากมาดู นี่คือภาพต้นฉบับที่ process มาจากกล้องนะครับผมจะเป็นภาพลักษณะนี้ นี่คือภาพที่เราทำการแก้ไขแล้ว โอ้ รู้สึกผมจะหนักมือโคตรๆนะไม่เป็นไรมาดูกัน นี่คือภาพที่เราแก้ไขแล้วนะครับ อันนี้คือภาพที่ process มาจากกล้อง เห็นไหมครับว่า ผมหนักมือมากเลย <laughs> หนักมือสุดๆ นี่นะครับ สังเกตนะครับว่าพวก bokeh อะไรพวกนี้นะครับ จริงๆแล้ว ภาพปกติมันก็สวยอยู่แล้วล่ะ แค่เราปรับแค่คำว่าไฮเนเก้นให้มันดูโดดเด่นมา มันก็น่าจะพอแล้ว นะครับ ตรงนี้จะมีแบบ ลักษณะของ flare บางๆนะครับ ก็ถ้าเกิดเราปรับเป็นนะครับ เราปรับแบบไม่หนักมือมาก ไปพวกนี้ก็จะหายไปภาพก็จะกลมกลืนขึ้นมานะครับ อ่ะ ฝากไว้แล้วกัน ลอง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ลองใช้ประสบการณ์นะครับว่า เราควรจะปรับภาพให้มันแบบไปทางไหนหนักมือเกินไปไหมหรือว่าเบามือนิดนึงนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้แล้วกัน 20 นาทีละ ยังไงก็ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยทุกคนด้วยนะครับ แล้วคราวหน้าจะมา บอกวิธีการปรับแต่งรูปด้วย เครื่องมืออื่นๆใน Camera Raw ครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม